คาเงะโนะโซชิกิ พิธีศพเงาเด็กที่ยังไม่เกิดในญี่ปุ่น บางชีวิตไม่เคยได้ลืมตาดูโลก แต่กลับถูกจดจำไว้ลึกกว่าคนที่เคยมีตัวตนจริงๆ นี่คือพิธีที่ไม่ได้จัดเพื่อเด็กที่เกิดมาแล้ว แต่จัดเพื่อเด็กที่ไม่เคยได้เกิดเลย ในบางหมู่บ้านห่างไกล โดยเฉพาะบนภูเขาทางเหนือ หรือหมู่บ้านริมทะเลของญี่ปุ่น ยังคงมีพิธีกรรมที่ชื่อว่าคาเงะโนะโซชิกิ หรือพิธีศพของเงา พิธีนี้ถูกจัดขึ้นเมื่อครอบครัวเสียลูกในครรภ์หรือมีการทำแท้งโดยไม่ได้ตั้งใจ เพื่อให้วิญญาณของเด็กได้รับการยอมรับว่าเคยมีอยู่จริง การประกอบของพิธีถูกจัดแบบเรียบง่าย ไม่ได้มีประกาศเชิญแขกมาร่วมงาน จะมีการจัดโต๊ะเล็กๆ วางตุ๊กตาเด็ก เสื้อผ้าหรือของเล่น มีการสวดมนต์ในใจ มักใช้เสียงไม้เคาะ มู่หวี แทนเสียงสวด ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธมหายาน เมื่อเสร็จแล้วบางบ้านจะฝังของเหล่านี้ไว้ใต้ต้นไม้หรือในสวน ในความเชื่อของบางชุมชนญี่ปุ่น ถ้าเงาของเด็กหรือวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่รอบๆตัวของพ่อแม่ อาจจะไม่ได้หลอกหลอน แต่จะอยู่ในรูปแบบของความรู้สึกผิดของพ่อแม่ การจัดพิธีนี้จึงไม่ใช่แค่เพื่อเด็ก แต่เพื่อให้คนที่อยู่ได้เริ่มต้นใหม่โดยไม่มีเรื่องติดค้างใจ พิธีคาเงะโนะโซชิกิ คือบทพิสูจน์ว่าวัฒนธรรมบางอย่างไม่ได้ต้องการการแสดงออก แต่มาจากความเข้าใจลึกๆของคำว่าการยอมรับ มันอาจเป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด เพราะยอมรับได้ว่า แม้จะไม่มีชีวิต แต่ความรักยังคงส่งไปถึงได้ ในบางเช้า ถ้าคุณเห็นตุ๊กตาเล็กๆ วางไว้ใต้ต้นไม้ในสวนญี่ปุ่น และได้ยินเสียงไม้กระทบกันเป็นจังหวะช้าๆ เดินผ่านไปด้วยความเคารพ เพราะคุณอาจกำลังเดินผ่าน พิธีกรรมคาเงะโนะโซชิกิ คุณกำลังฟัง Whisper of the East เสียงกระซิบจากตะวันออก จะกลับมาอีกครั้งในตอนหน้า เพราะแม้แต่เงาของเด็ก ก็มีสิทธิ์ได้รับการบอกลาอย่างงดงาม